นะครับอยู่กับผมนะครับนายพลรื้อแหลกวันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับก็ การถ่ายน้ำมันเครื่องมันก็คือการขันน็อตดีๆนั่นเองก็คือแค่ถอดกรองออกมาขันกรองออกมาเนี่ยแหละแล้วก็ขันไอ้น็อต ก้นแข้งหรือไอ้น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องแหละจะทำอันไหนก่อนไหนหลังก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นนะครับข้อดีที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องเองก็คือหนึ่งประหยัดตังค์ไอ้ที่พวกร้านที่มันบอกว่าให้กรองฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีมันก็ คือมันมันก็เป็นโปรโมชั่นหลอกเด็กอ่ะก็คือ ของทุกอย่างมันเขาเรียกมันไม่ มันไม่มีฟรีในเขาเรียกของฟรีในโลกหรือมันไม่มีใครที่แบบ ยอมเสียเปรียบนะ ไม่มีใครโง่นะที่จะทำให้ฟรีนะครับดังนั้นการถ่ายน้ำมันเครื่องเองเราก็จะได้น้ำมันเครื่องที่ ตามใจฉันนะครับอยากได้อะไรก็เติมเข้าไปนะแล้วก็กรองก็คือว่าง่ายๆว่า มันประหยัดตังค์กว่าเยอะนะ ก็คือเราไม่ต้องไปเสียค่าช่างที่มันถ่ายครับแล้วเราก็จะทำได้ดีกว่านะ ต้อง ต้องเน้นว่าคุณต้องทำให้มันดีกว่าช่างนะฮะก็คือว่าต้องทำให้มันละเอียดรอบคอบนะฮะมันก็จะดีกว่านะครับก็จะสะอาดกว่านะ การที่ให้ศูนย์ถ่ายหรืออะไรถ่ายเนี่ย ข้อเสียมันคืออะไรอย่างเงี้ย การถ่ายเองผมแนะนำให้ทิ้งรถไว้สองชั่วโมงครับ หรือถ้าคุณมีเวลาว่างมากก็คือทิ้งแม่งหนึ่งวันเลยก็จะทำให้น้ำมันเครื่องมันตกลงมาข้างล่างได้มากที่สุดคือน้ำมันเครื่องอ่ะมันไม่ออกได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็จะมีค้างอยู่บนเครื่องนะฮะ ดังนั้นการทิ้งรถไว้ให้นานที่สุดอ่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเลยก็คือได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกได้มากที่สุดนะ ถามว่าถ้าคุณรีบอ่ะคุณถ่าย ดับเครื่องหลังหนึ่งไอ้หนึ่งชั่วโมงแล้ว คือผมไม่อยากแนะนำว่าให้ถ่ายหลังหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเพราะน้ำมันเครื่องแม่งร้อนอยู่เว้ยแล้วแบบถ่ายไปแม่งก็ทรมานนะคือแม่งร้อนนะดังนั้นผมอยากให้คุณถ่ายน้ำมันเครื่องแบบชิวๆก็คือทิ้งไว้แม่งสักสองชั่วโมงอ่ะกำลังดีนะครับก็ มันก็ การถ่ายน้ำมันเครื่องมันก็มีรถได้มีเครื่องอยู่สองประเภทก็คือเป็นไส้กรองกระดาษกับไส้กรองเหล็กนะครับไส้กรองกระดาษก็ถูกตังกว่าแล้วแม่งก็เลอะเทอะนิดหน่อยนะแล้วมันก็ต้องทำให้ดีๆครับเพราะถ้าทำไม่ดีมันก็สกปรกเผลอๆฝุ่นเข้าไปในกรองอีกอะไร มันก็จะทำให้พาเครื่องหลวมไปครับดังนั้นการทำเองก็เนี่ยแหละ ตรงนี้เราจะปานีตหน่อยแต่ถ้าเป็นกรองเหล็กเนี่ยมันก็ชิวๆนะครับอย่ารีรอไปดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูสองอย่างเลย นะฮะอย่างแรกหาไอ้น็อตถ่ายให้เจอก่อนนะฮะ แล้วก็ใช้ความรุนแรงนิดนึงขามนอกเอ้ย อืม ออกปุ๊บแล้วมันจะเลื่อนๆเอามือหมุนเอาเลย เลอะแน่นอนไม่ต้องกลัวทำอย่างนี้ยังไงก็เลอะ อ่ะหันออกมา โบ๊ะ นี่ครับ ไม่เป็นการเสียเวลาถอดกรองแม่งเลย นี่ใช้สายพานเอานะฮะกรองเหล็กใช้สายพานเอาอันนี้มันโล่งๆแล้วมันเป็นกรองโฟกลิฟต์ด้วยดังนั้นหาฝาครอบกรองไม่ได้ งี้ก็ได้แหละมันโล่งๆง่ายๆ อืมรัดให้ตึงแล้วขันออกแบบนี้ โอ้โหแม่งแน่นว่ะเฮ้ย ค่อยๆขันไปครับ ออกไม่ออก อืม อืม นะออกละ มือหมุนเลย ระวังเลอะฮะกระดาษหนังสือพิมพ์รองให้ดียังไงก็เลอะอยู่แล้ว โอ้ย เรียบร้อยออกมาแล้ว แล้วเราก็เอากองใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นะฮะหมุนเหมือนฝาขวดน้ำนี่แหละไม่มีอะไรเลยหมุนเข้าไป อ่าหมุนจนแน่นตึงมือแล้ว ไอ้ที่ อะไรอะ กองมันเขียนว่าให้หมุนไปอะไรนะ สามส่วนสี่อะ คือของพวกนี้แค่แน่นมันก็พอแหละ หมุนแค่หนึ่งส่วนสี่มันก็ได้แล้วมันไม่น้ำมันเครื่องไม่ไหลหรอก นะ ครึ่งรอบพอหนึ่งส่วนสองก็ได้อ่ะเออวัด ได้เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่รู้แล้วอีกทีนึง วืด โอ้เท่าไหร่วะเนี่ยครึ่งรอบไหมเนี่ย อ่ะเนี่ยช่างแม่งอะยังไงก็ไม่ถึงรอบหรอก <laughs> แค่นี้ก็เตะแล้วเราก็ไปไปปิดน็อตน้ำมันกันดีกว่า นะ เนี่ยครับน็อตก้นแข็ง ไอแหวนทองเหลืองเนี่ยเราไม่ได้ซื้อมาเนี่ย แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่เนี่ยมัน คือมัน อะไรนะ ถ้าคุณจะไปซื้อคุณก็ต้องเอาไปเทียบอ่ะหรือบอก ร้านอะไรมันจะรู้เปล่าเหอะนะฮะมันต้องให้ตรงนะครับ แต่อันนี้ผมจะใส่อันเก่าเข้าไปครับคือคุณไม่ต้องไปซีเรียสนะครับถึงมันจะเป็นรอยอ่ะถ้าคุณขันแน่นแล้วอ่ะมันก็แค่ ซึมแทบจะไม่หยดเลยอ่ะแค่ว่ามันเยิ้มๆดำๆมาแหละ แต่ถ้ามด ถ้าเปลี่ยนเป็นอันใหม่มันก็จะมิดชิดมันก็มันก็จะไม่ซึมไงครับดังนั้นคุณไม่ต้องไปวิตกกังวลกับแหวนรองน้ำมันนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่อันเก่าไปนี่แหละ เมื่อ เขาเรียกถ้าอยากจะถอดให้ง่ายก็ไปซื้อไอ้ตัว ถอดกรองมาครับก็บอกรุ่นเขาไปก็ เนี่ยมันจะง่ายเพราะมันอยู่ในซอกหลืบ อย่างเงี้ย ยัดเข้าไป อืม น้ำต่อ เนี่ยครับ ตั้งไว้เนี่ยครับไขออก จับให้แน่นนะฮะไขออก เอาแล้วออกมาแล้ว เนี่ยง่ายไหมซื้อบล็อกไอ้เขาเรียกอะไร ฝาถอดกรองมาครับง่ายบริช ระวังเลอะ อือหือ บริชอือหือนะฮะเรียบร้อย นี่อันใหม่อันเก่า ดำเป๋ อย่ารีรอดึงแม่งออกมาอืมเลอะเทอะ เอา ไขควงปากแบนมางัด นี่ อืม ระวังเลอะนะฮะ นี่ครับผมทิ้งไป เอาอันใหม่มาเลอะที นี่ครับมันต้องแถมมาอยู่แล้วถ้าไม่แถมไม่ใช่ละ นี่ มันแถมแหวนมาด้วยนะครับผม แหวนที่สำหรับอะไรไอ้น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องอะไร มันแถมมาให้เปลี่ยน แต่เก็บไว้ก่อน นี่ ยากตรงไหน เนี่ยก็ยัดเข้าไปแค่นั้นแหละ อืม เอาไว้ตรงร่องที่มันอยู่เหมือนเดิมนะครับ อืมเช็ดให้เรียบร้อย อืม เลอะเทอะเละเทะ เรียบร้อยปุ๊บนี่ ดูให้ดีนะครับนี่ มันให้เอาตูดพลาสติกยัดเข้าไป อืมนี่กรึบ ไม่ร่วง ใส่กันเลย ค่อยๆยัด โอ้โหเฮ้ย นะฮะ ขันเข้าไปครับ ยากตรงไหนถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่อีรุ่นนี้มันเป็นรถเก๋งไง มันเตี้ยเหลือเกิน กว่าจะขันน็อตออกได้เนี่ยก็ทรมาน เออเข้าเกียร์ละเข้ายังวะโอ๊ย นี่ครับเจ้าเก่า ยัด โอ้โห นี่ครับ ปรับ อย่างเงี้ยขันเข้า แล้วขันปรึ๊ดปรึ๊ด อ่า ตึงอย่างนี้ปุ๊บ นี่ครับ ครึ่งรอบพอปื๊ดเอ้ย อ่าแน่นปุ๊บนี่ครับนิดนึงอืมพอแล้ว ไม่ต้องอะไรมันมากแค่นี้ก็แน่นพอละ ปึ๊บปึ๊บ เก็บ อืม เมื่อขันมือเปล่าจนแน่นแล้วนะฮะ แน่นแบบเท่าที่มือจะไขได้วะปัจแจขันเลยครับ อืมแค่นี้ก็พอแล้ว ตัวขยมก็พอละเกินกินแล้ว นะแค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เติมน้ำมันเครื่องกันว้าทรมาน ให้มันหยดติ้งแหม่ติ้งแหม่เนี่ย ขี้เกียจรอแล้ว ปิดแม่งเลย นะฮะ หมุนเข้าไปให้มันสดครับ มันไม่มีเปิดนะครับถ้ามีเปิดแปลว่าคุณใส่ผิดแล้วล่ะ เพราะน็อตน้ำมันเครื่องมันอุดมไปด้วยน้ำมันเนี่ยมันไม่มีคำว่าเปิดนะครับ เอาออกไป ดูน้ำมันด้วยนะว่ามันประมาณกี่ลิตรแล้วเราก็เติมกลับเข้าไปนะฮะ อ่าแล้วเราขันปิดปุชวับ ก็จึ๊บ แค่นี้แหละแน่นแล้ว เห็นไหมมันง่ายยากตรงไหน เปิดฝา อ่าจัด เทไปเลยครับ อย่ารีรอ เอาละครับเราสตาร์ทรถแล้วแล้วเราก็มาดูตัวล่างกันเลยว่าเราขันน้ำมันมีลงมีรั่วไหมเอ่ย นะฮะ ไม่มีนะครับก็เป็นอันว่าผ่านแล้วเราก็ไปดูที่กรองน้ำมันเครื่อง นี่ครับถือว่าประกอบเรียบร้อยใช้ได้ไม่รั่วไม่ซึม นะฮะแล้วเราก็ทิ้งไว้สักสองนาทีก็พอละไม่ต้องห้านาทีหรอกขี้เกียจ ก็มาวัดน้ำมันเครื่องอีกที อ่าเนี่ยครับก็การถ่ายน้ำมันเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เนี่ยแค่เราเข้าใจมันอ่ะมันก็จะทำได้แบบมันก็มันไม่มีหาอะไรเลยเนี่ยก็ทำแบบง่ายๆนะครับถ้าเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็ดูเอ้ยแม่งยากกว่าถ่ายน้ำมันเครื่องเอ้ยดูมันซับซ้อนนะฮะเนี่ยเพียงแค่เราเข้าใจเนี่ยมันก็จะทำได้แบบง่ายๆนะครับเนี่ยคุณดูดิ ถ่ายมือเปล่าๆมือสดๆเนี่ยเลอะที่ไหนไม่เลอะเนี่ยเสื้อก็ไม่เลอะนะครับเพียงแค่เราเข้าใจละนะครับก็ไอ้น้ำมันเครื่องเก่าเนี่ย ก็คือผมแนะนำให้คุณกรอกใส่แกลลอนน้ำมันเครื่องอ่ะเราไปทิ้งที่ถังขยะเดี๋ยวก็มีคนเก็บไปขายแหละน้ำมันเครื่องเก่ามันก็ขายได้นะคือแต่ผมไม่แนะนำให้คุณมานั่งเก็บน้ำมันเครื่องเก่าเพื่อเอาไว้ขายอะเพราะไอ้คนที่มารับซื้ออะมันไปตะเวนพวกตามศูนย์ตามที่ใหญ่ที่มัน ดูแล้วมันขายน้ำมันเครื่องกันเยอะๆมันจะไปซื้อครับ ก็น้ำมันเครื่องเก่าที่ผมรู้ก็คือว่ามันเอาไป ขายตามโรงหล่อพวกหล่อเสาเข็มหล่อแผ่นพื้นเนี่ยมันเอาน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยไปฉีดแม่พิมพ์เพื่อไม่ให้แม่พิมพ์กับปูนอ่ะมันติดกันตอนมันแห้งแล้วอ่ะตอนดึงแม่พิมพ์ออก นะ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนึกไม่ออกแล้วมืดด้วยเคลียร์ด้วยขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพลรื้อแหลกผมครับ